สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ FC ชาวพระเครื่องพระบ้านทั่วๆไปทุกๆท่านนะครับผม EP นี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่134เลยนะครับผม วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมนะพอดี ผมได้ออกไปเหมาพระบ้านนัดดูพระบ้านกันหลายที่เลยนะครับผมเพิ่งเดินทางกลับเข้ามาถึงนะครับผมนะ ก็เลยเดี๋ยวคัดพระมาลงให้พี่ FC ได้รับชมกันสักชุดหนึ่งก่อนนะครับผมนะในวันนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวในวันนี้ฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับเบอร์โทร 0618875258 นะครับ 0618875258 นะครับวันนี้มาสายเลยนะครับผมนะ มาถ้าไม่ใช่สายเลยบ่ายๆเลยนะครับผมนะวันนี้ไปมาหลายที่เลยนะครับผมนะตอนแรกกะจะพักผ่อนอาจจะเอาไปไลฟ์ในวันพรุ่งนี้นะครับผมแต่พอดีว่าคิดถึงนะครับผมมาปุ๊บมันอดไลฟ์ไม่ได้นะครับพี่ FC เนาะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับมี อะไรเดี๋ยวมาเริ่มมารับชมกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาชมกันที่รายการแรกกันเลยนะวันนี้นะครับผมนะ รายการแรกนะครับเป็น รูปหล่อแบบนี้นะครับเป็นรูปหล่อเซียนแปะลงสีนะครับผมหรือแปะกิมโคยนะครับผมนะมาพร้อมกับเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันชัดๆนะครับ นี่เลยนะครับจะมีผ้าสีแดงๆรองพื้นอยู่ด้วยนะครับรองที่ก้นนะครับผมนะ เป็นรูปหล่อแปะกิมโคยนะครับผมนะนี่แบบนี้เลยนะครับ พลิกมาชมที่ด้านหลังนะครับ นี่เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับผมนะแปะกิมโคยนะครับ โง่กิมโคยนะครับผมนะแปะโง่กิมโคยนะครับนี่ ข้างหลังเขียนเป็นยันแบบนี้เลยนะครับยันของเซียนแปะลงสีนะสนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการแรกของวันนี้นะครับผมนะ ประจำวันหยุดนะครับผมวันพักผ่อนสบายๆนะวันนี้รับชมกันแบบฟินๆนะครับผม สบายๆนะครับผมนะไม่ซีเรียสนะครับผมวันนี้นะ รายการถัดไปนะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผม เหรียญหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับเนื้อคล้ายๆเนื้อสำริดแต่ซ้ำองค์นี้นะครับผมเป็นของหลวงเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาลานะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆปี24กว่าๆเลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับเนื้อออกคล้ายๆสำริดนะครับหรือเนื้อทองผสมนี่แหละครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะ นี่เลยนะครับ ขอบข้างมันแบบนี้นะครับผมนะ ด้านหลังนะครับผมนะเป็นแบบนี้นะครับผมนะสนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้เป็นองค์เล็กๆนะครับผมนะองค์ไม่ใหญ่นะ ไซส์เล็กๆนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับผมอันนี้เป็น พระสมเด็จวัดเกตชัยโยเหมือนจะเป็นนอกพิมพ์นะครับผมนะ1 2 3 4 5 6 7ชั้นนะครับผมนะองค์นี้จะเป็นองค์ออกจากเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนะอันนี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมนะ จะย่อมๆมาลักษณะแบบนี้นะครับผมนะไซส์นะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อเช้านะครับผมนะนี่แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่เลยนะครับ เนื้อจัดๆเก่าๆดีนะครับผมนะนี่เก่าๆครับคล้ายๆเก่าเก็บมาเลยนะครับผมในสภาพแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพลิกมาชมที่ขอบข้างนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ แกร่งๆแบบนี้เลยนะครับผมนะดูหนึบนุ่มจะแกร่งนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผม รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปเป็นพระกรุฮอดนะครับผมนะเป็นพระหุก็กรุฮอดนะครับผมเป็นหิน ก็แกะมาจากหินเขาเรียกหินอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นหินสีครับผมนะสมัยก่อนแล้วก็ ปากกุฮอดไว้นะครับผมในประมาณนี้เลยนะครับเป็นหินหนักนะครับผมนะจะมีหินหนักหินเบานะองค์นี้เป็นหินหนักนะครับผมนะมีลักษณะหนักๆนะครับผมนะ เขาจะนิยมหินหนักมากกว่าหินเบานะครับผมนะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ แกะเป็นพระพุทธนั่ง อันนี้เขาเรียกปาง อะไรนะแบบเนี้ยเดี๋ยว ปางมารวิชัยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ คราบกูยังเกาะแน่นๆอยู่นะครับผมเป็นหินสีแดงนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก้นเป็นแบบนี้นะครับผม ทำไมนี่แบบนี้เลยนะครับผมนะสนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปนะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญเก่าๆปีลึกๆเหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับผมนะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันห้านะครับผมนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันห้านะครับผมจะมีลักษณะของขอบเหรียญที่บางที่สุดในบรรดาเหรียญทุกเหรียญที่เคยเจอมานะครับผมนะในเมืองไทยนะครับผมนะเท่าที่ผมได้สัมผัสนะจะบางที่สุดบางกับหลวงพ่อกันหลวงปู่กันวัดพระญาติอีกนะครับผมนะจะบางกว่านะครับเท่าที่ผมสัมผัสมานะครับผมเนี่ยจะบางมากๆนะครับบางเหรียญเนี่ยบางกว่านี้อีกนะครับผมที่เคยเจอนะสภาพศึกๆนะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นหูในตัวนะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ตาปินๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะนี่แบบนี้เลยนะครับ เดิมทีตั้งใจจะเอาไปลงในวันจันทร์นะครับ PPFC นะแต่พอดีมีพระหลากหลายรายการเลยนะครับผมนะ ก็เลยเอามาลงให้ PPFC ชมในวันหยุดนะครับผมศึกษาไปด้วยกันนะครับผมเนี่ยตาปนๆปิ้นๆแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับแรงเงาให้ชมแบบนี้เลยนะครับนี่ขอบข้างบางๆแบบนี้เลยนะครับขอบข้างกระบอกนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผม ปี2459 69นะครับผมนะแบบนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ สนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันห้านะครับผมเหรียญบางๆปีลึกๆเก่าๆเลยนะครับผมนะ รายการถัดไปนะครับผม เป็นเหรียญรูปไข่นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะอันนี้เหมือนจะเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับผมนะนี่ ที่ผ่านมาจะเจอแต่เนื้อทองผสมนะครับผมนะนี่เป็นสำริดเงินเลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ เป็นไข่เล็กนะครับผมนะเหรียญรูปไข่เล็กนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ มีเม็ด3จุดบริเวณนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะประมาณนี้นะครับนะเป็นตำหนิในพิมพ์หรือเปล่านะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ นี่ขอบข้างมันแบบนี้นะครับ ขอบประกบหน้าหลังนะครับผมนะ ด้านหลังเขียนว่าปี2478นะครับผมในที่ระลึกนะครับผมนะ สนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมนะรายการถัดไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตา พิมพ์สังกระจายนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมโอ้โหพิมพ์นี้ผมไม่ได้เจอมานานมากแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับเนี่ย จะเป็นพิมพ์ลงรักเก่าๆแห้งๆนะเนื้อคล้ายๆผงออกแบบนี้เลยนะครับผงปนๆเนื้อเนี่ยป่นเป็นผงนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับพิมพ์นี้นะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับนี่ เนื้อแห้งๆเก่าๆเลยนะเห็นไหมผิวนี่ นะเป็นแป้งเป็นฝุ่นเป็นผงมันนะครับผมนะมีความเก่ามากๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับผม แห้งๆแบบนี้เลยนะครับสนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่รักแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผมเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมนะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับคราบสนิมกระป๋องเกาะเขียวๆเต็มเลยนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับข้างหลังมีจานนะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับลักษณะของเหรียญเนี่ยไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับผมนะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรุ่นแรกนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะครับ ลืมปิดสัญญาณโทรศัพท์นะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับนี่เลยนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้ปัดทำความสะอาดเลยนะคราบสนิมกระป๋องเกาะอยู่นะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมขอบข้างนะครับผมด้านหลังนะครับ เนี่ยเก่าๆแบบนี้โอ้นี่โอ้นี่จานเยอะนะครับผมนะเนี่ย ตรงนี้ก็มีจานนะครับเป็นแถวๆไปเลยนะครับเห็นไหม และด้านบนก็มีจานนะครับผมนะเอาสนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับเนี่ยโอ้ปิ้นแบบนี้เลยนะครับโอ้หล่อปิ้นปิ้นมังหลังแบบนี้เลยนะครับ สนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมนะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ขอบข้างกระบอกนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับนี่นะ นี่แบบนี้เลยนะครับผม ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ อันนี้นะครับผมนะ ขอบข้างนะครับ ผมเป็นขอบข้างแบบนี้นะครับ ผมเป็นขอบข้างกระบอกนะครับ ผมนะ แบบนี้เลยนะครับเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นคราบคล้ายๆเป็นบล็อกขี้กากป่ะผมไม่แน่ใจนะมันจะเป็นคราบไม่เรียบนะครับ ผมนะ ผิวข้างหลังจะไม่ค่อยเรียบนะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับ ตามภาพแล้วกันนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ สนใจแคปรูปคุณเข้ามาได้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมนะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้แล้วกันแห้งๆเนี่ยแก่งแบบนี้เลยนะครับนี่แตกลายงามหมดเลยนะครับ ผมนะ นี่เลยนะครับ เนี่ยพิจารณาตามภาพแล้วกันนะครับ เนื้อเนี่ยเก่าไม่เก่านะครับ แห้งไม่แห้งดูแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ผิวแห้งๆดีนะครับ องค์นี้นะครับ ผมผิวสะอาดมากเลยนะครับ ผมนะ เป็นพระที่มีความสวยสมบูรณ์เลยนะครับ องค์นี้นะครับ ผม นี่ขอบข้างก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับ แตกลายงาทั้งองค์เลยนะครับ ผมนะ นี่ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับ ผมเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ ผม เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม อินทโชตินะครับ ผมนะอินทโชติ เป็นเหรียญของดังของจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับ ผมนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นขอบข้างกระบอกนะครับ ผมบางๆเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ บางๆนะครับ ผม พอๆกับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับ ผมนะบางๆนะครับเดี๋ยวมาชมมันเป็นหูเชื่อมแบบโบราณนะครับ ผมนะ เป็นหูเชื่อมนะครับนี่ ปีพ.ศ. 2573นะครับ ผมนะ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาลึกๆแบบนี้นะผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมแบบโบราณแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ ขอบข้างกระบอกชัดเจนนะครับล้นๆแบบนี้เลยนะครับเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ขอบยันจะเป็นมีขอบแบบนี้นะครับ ตัวยันนะเนี่ยเรียกยันใบพัดปะ แบบเนี้ย หูเชื่อมแบบโบราณแบบนี้เลยนะครับเอาสนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผม รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเนื้อสำริดเก่าๆเลยนะครับพิมพ์นี้ผมเพิ่งเคยเจอนะครับผมนะ คนขายที่ผมเข้าไปเอาที่บ้านมาเขาบอกเป็นของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมนะแบบนี้นะครับผมนะผมก็ว่ามันแปลกๆนะไม่เคยเจอครับพิมพ์นี้นะครับผมนะ เนี่ยเป็นเนื้อสำริดเก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ คล้ายๆสำริดเงินได้ซ้ำมาผิวเปิดๆออกขาวๆข้างในนะออกเทาๆนะครับผมนะ สนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผมเป็นเหรียญลงยานะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับผมนะ เป็นเหรียญเก่าๆเหรียญลงยาเก่าๆเลยนะครับผมนะนี่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับผมนะ ตีกล้องให้ชมนะครับ นี่ ลงยาเก่าๆเลยนะครับผมนะนี่แบบนี้เลยนะครับ หูเชื่อมเก่าๆแบบโบราณแบบนี้นะครับปี24กว่าๆนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณปี2460หรือเปล่านะผมว่าประมาณนั้นครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับหูเชื่อมแบบโบราณแบบผิวดำๆแบบนี้เลยนะครับเอาสนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับเป็นเหรียญสวยๆเลยนะเหรียญนี้นะครับแดงๆแบบนี้เลยนะครับแดงสดเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับเป็นพระเนื้อผงนะนี่เป็นพระกุวัดคูสลอดนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะ เนื้อเก่าๆแห้งๆอย่างเหมือนพระสมเด็จวัดเกศชโยแล้วครับเนื้อใกล้เคียงเลยนะครับนะ นี่ประมาณนี้นะครับเนื้อใกล้เคียงเลยนะครับมวลสารนะครับผมผิวเหมือนกันคล้ายกันเลยนะครับผมนะเนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมนะ นี่คล้ายๆของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะแต่ไม่ใช่นะเป็นพระกรุวัดคูสลอดนะครับผมนะนี่แบบนี้เลยนะครับ ดูผิวข้างในเห็นไหมครับเนี่ยแตกลายงาเลยครับบริเวณหน้าอกนะเห็นไหม แตกลายงาหมดนะครับผมนะผิวด้านในนะครับตีกล้องเห็นชัดๆเลยนะครับเห็นไหม ขอบข้างนะครับผมนะผิวเหมือนงาช้างเลยนะครับแตกลายงาเลย นี่เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ สนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการถัดไปนะครับผม เป็นเสือนะครับผมนะเป็นเสือแกะนะศิลปะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ มียันจานรอบองค์เลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ มีจานยันกอหญ้าด้วยนะครับผมนะนี่ คล้ายๆศิลปะของหลวงพ่อปานนะครับจานนะครับผมนะแต่ผมไม่แน่ใจเนี่ยเป็นศิลป์ของชาวบ้านหรือเปล่านะชาวบ้านแกะหรือเปล่านะ พิมพ์แปลกๆแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่เก่าๆเลยนะครับเหลืองๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ก้นมันแบบนี้นะครับผมนะ เนี่ยก้นมันแบบนี้นะครับผมนะสนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาต่อที่รายการถัดไปเลยนะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณพระปิดตา วัดนางสาวนะครับผมนะนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นพระปิดตานะครับผมนะ เหมือนจะซุ้มจะเป็นพิมพ์ปกโพด้วยนะครับผมข้างบนนะครับผมนะ นั่งอยู่บนฐานบัวสองชั้นนะครับผมบัวคว่ำบัวหงายนะ นี่เป็นขอบแบบนี้นะครับผมนะ ด้านหลังครับนี่มีตะไบเก็บรายละเอียดเบอร์นี้แบบนี้เลยนะครับผมนะ สนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม เป็นพระเนื้อผงไม่ทราบที่นะครับผมเพิ่งได้มาเมื่อเช้าเลยนะครับอันนี้นะครับผมนะเป็นพระเนื้อผงไม่ทราบที่เลยนะครับ เห็นว่ามีความเก่านี้ข้างหลังจะมียันแบบนี้นะครับ มีพี่ FC ท่านใดที่ทราบที่นะสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมนะเนี่ยเป็นสำรวจคล้ายๆพิมพ์เข่าบ่วงนะแบบนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ขอบข้างเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนั้นเป็นรูปยันแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ทราบที่ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมเนี่ยจานยันคมๆเลยนะเห็นไหม รายการถัดไปนะครับผมเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกหน้ากากทองแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยครับปีออกปีอะไรนะเนี่ยไม่บอกปีเนาะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ จะมีโค้ดด้านล่างนะครับเนี่ยปี2418นั่นเนี่ยประมาณนี้ครับไปปี2518นะครับผมนะ หลวงพ่อเกษมนะครับผมนะหน้ากากแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับตุสารไตรลักษณ์นะครับผมนะ เนี่ย ปี2518นะครับผมข้างล่างนะเขียนอยู่นะ ด้านหลังนะครับเขียนว่าค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเอาแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมนะ รายการถัดไปนะครับผมเป็นพระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับผมหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับผมนะ อันนี้เป็นพิมพ์หน้าเดียวนะครับหลังจากนูนเป็นหลังเต่าแบบนี้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับ นี่เนื้อชัดเจนนะครับองค์นี้นะครับเนื้อสวยๆแล้วผิวเปิดๆออกมาผิวแบบนี้เลยนะครับมันๆเลยนะครับเนี่ย พิมพ์คมชัดดีนะครับผมนะองค์นี้นะครับผมนะ ลักษณะเหรียญข้างหลังนี่นูนเป็นหลังเต่าแบบนี้เลยนะครับ นี่เนื้อแห้งๆดีนะครับผมนะองค์นี้นะครับสนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผมเป็นแหวนนะครับ เขาเรียกเป็นแหวนปอกมีดนะครับผมนะแบบนี้นะครับผมนะเป็นแหวนปอกมีดเขียนว่าหลวงพ่อ กวยชุตินทโลนะครับผมนะ ของหลวงพ่อกวยนะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยคล้ายๆเนื้อออกเป็นเนื้อเงินนะครับผมนะเป็นแหวนปอกมีดนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เป็นยันอิติอะไรทั้งอย่างเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ข้างในนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับเอาสนใจแคปรูปทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมเนี่ย ใส่ได้พอดีนะครับ เป็นนิ้วนางก็ใส่ได้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมนะ สบายๆเลยนะครับ ของผู้ชายนะครับผมนะ รายการถัดไปนะครับ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นพิมพ์จิ๋วนะครับผมนะเต่าพิมพ์จิ๋วเล็กๆเลยองค์นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเก่าๆเลยนะครับเอาสนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับผมและดำๆแบบนี้เลยครับเนี่ยเป็นเนื้อออกสำริดคล้ายๆออกสำริดเงินนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ผิวประมาณนี้เลยนะครับพิจารณาตามภาพวันนี้เห็นแสงส่องเต็มที่นะครับผมชัดเจนมากนะครับตรงนี้นะครับผมนะ ด้านหลังนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ สนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผมเป็นพระ25ศตวรรษนะครับผมหรือ เรียกว่าพระกึ่งศตวรรษนะครับผมนะนี่จะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับผมนะมีโค้ดศาลาอยู่ด้วยนะครับผมนะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมนะองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะต่อโค้ดนะซ้ายขวาเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นต่อโค้ดศาลานั้นจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับผมนะ สภาพตามภาพนะครับจมูกโดนยุบๆไปนิดนึงนะครับผมนะเป็นรอยนิดนึงนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับ พระ25พุทธศตวรรษนะครับผมนะข้างหลังเป็นแบบนี้นะ เนี่ยมีเส้นขวางไปขวางมาเต็มเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับสนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม เป็นพระปิดตาพังประการนะครับผมนะเป็นพระปิดตาพังประการใครเนื้ออันปากก้าแบบนี้เลยนะครับข้างหลังเป็นเหมือน แปดเขาเรียกอะไรจตุคามรามเทพพระองค์พ่อจตุคามรามเทพเป็นราหูนะครับผมนะเป็นพระราหูนะครับ นี่เลยนะครับ มีต่อโค้ดที่ก้นไว้ด้วยนะครับผมนะเนี่ยตรงนี้เลยบริเวณใต้ฐานใต้หัวเข่าขวานะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับผิวของเหรียญมีเส้นวิ่งไปวิ่งมาเต็มเลยนะครับเส้นขนแมวนะครับผมนะเต็มองค์เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมนะ นี่เป็นราหูอมจันทร์นะครับเป็นราหูอมจันทร์นะ8เลยครับพระราหูนะครับผมนะ8ทิศเลยนะครับผมนะ นี่ สนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับรายการถัดไปนะครับผม เป็นเหรียญลงยานะครับผมหลวงพ่อโสธรนะลงยาสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ขอบเขียวนะครับผมลงยาแดงขอบเขียวนะครับผมนะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมนะ ต่อโค้ด1240นะครับผมนะและเป็นโค้ดธรรมจักร นี่โค้ดแบบนี้เลยนะครับชัดเจนเลยนะครับผมนะ เป็นโค้ดธรรมจักรเมตเขียนว่าเมตตามหานิยมนะครับ นี่สนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม อันนี้เป็นของแปลกๆที่เพิ่งได้มานะครับผมนะ เขาเรียกว่าตะกรุดหัวใจโลกธาตุนะครับผมได้มา2 เม็ดนะครับผมนะ อันนี้ ดูภายนอกคล้ายๆของหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับผมนะจะเป็นตะกรุดโลกหัวใจโลกธาตุนะแบบนี้นะครับผมนะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ได้มา2ลูกนะครับผมนะเดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมนะผมเคยเป็นได้เป็นเนื้อเงินมานะครับผมแต่ลูกเล็กๆนะครับผมแต่เป็นเนื้อเงินนะครับผมนะ เนี่ยแบบนี้นะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเขาจะใช้ทองแดงแผ่นทองแดงม้วนๆๆแบบนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวดูอีกลูกดิเหมือนจะมีจานอยู่นะครับนะ เหมือนจะมีจานอยู่หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวนะ ปกติจะมีจานที่เคยเห็นมีจานอยู่นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับองค์นี้นะครับผมนะ สนใจไงก็แคปรูปทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเขาเรียกตะกรุดหัวใจโลกธาตุนะครับแบบนี้นะที่ผมเคยเจอได้เป็นเนื้อเงินของหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับผมนะที่เคยเจอนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ มี2ลูกนะครับผมนะสนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม เป็นพระบูชาครับหน้าตักประมาณ1 นิ้ว1 นิ้วครึ่งได้นะครับผมนะเนี่ยแบบนี้เลย อันนี้ได้มาจากตอนที่ขึ้นไปที่เชียงที่พะเยาแถวเชียงรายนะครับผมนะแบบนี้เลยเขาเรียกพระอะไรนะ พระแถวล้านช้างนะครับผมนะเนื้อจะคล้ายๆแบบเนี้ย เนื้อจะออกเหลืองๆอมเขียวแบบนี้นะครับผมนะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเป็นพระบูชาตั้งหน้ารถได้เลยนะครับแบบนี้นะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับผมนะ เนี่ยผิวจะไม่เรียบมีรูพรุนเต็มเลยนะครับผมนะ ก้นเป็นแบบนี้นะครับผมเรียบๆแบบนี้เลยนะครับสามารถตั้งได้นะครับผมนะ เนี่ยตั้งได้นะครับผมนะสนใจแคปรูปกันมาเลยนะครับ หน้าตักประมาณ1 นิ้วครึ่งได้นะผมว่าประมาณนะ1 นิ้วครึ่งได้ครับผม รายการสุดท้ายประจำ EP นี้นะครับผมนะนี่ก็ของแปลกๆนะครับผมนะเป็นรูปคล้ายๆกองนะครับผมนะคล้ายๆกองข้างในมันจะมีอะไรดังๆข้างในนะครับผมนะ แล้วจะหุ้มด้วยแผ่นตะกั่วแล้วจะมีจานหัวท้ายนะครับผมนะ เนี่ยแบบนี้นะครับผมนะจานหัวท้ายนะครับตะกั่วเก่าๆดีนะครับเนี่ยแปลกๆดีนะครับของแปลกๆเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยมีจานอยู่นะครับผมนะจานมือนะแบบนี้เลย เนี่ยสภาพผ่านการใช้มาตะกั่วสึกๆแบบนี้เลยนะครับนะ นี่แบบนี้เลยนะครับสนใจรายการไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับเบอร์โทร 061 887 5258นะครับ 0618875258นะครับ EP นี้กราบขอบคุณพี่ FC ทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ